วัสดีครับพบกับผมสามยอดคัดมวยเด็ดนะครับ วันนี้นะครับใครนะครับที่ยังไม่มีช่องทางติดปลายนวมกับเรานะครับ หรือเข้ากลุ่มมวยหู 15 เซียนกับทางเรานะครับ สามารถกดเข้ามาดูที่หน้าโปรไฟล์กันได้เลยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นศึกพลังใหม่นะครับผมเอามากันที่คู่แรกเลยนะครับ คู่แรกผมให้ไปที่ยอดเพชรโทนะครับบูมเด็กเซียนครับซ้อมมาเดือนกว่านะครับ สภาพร่างกายฟิตเปี้ยนะครับมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องครับ เปิดเกมแข้งซ้ายวางวงในดีนะครับ ไล่แขนดีด้วยตัวนี้นะครับ มาที่คู่ที่ 2 จอมใจนักสู้ยิมนะครับ ผมหายไปปีกว่านะกลับมาซ้อมได้ 2 เดือน 2 เดือนครึ่งนะครับ ที่มุกดาหารสภาพร่างกาย 70-80 นะครับ มวยขวาฝีมือครบเครื่องนะครับเอาในตีล็อกเหนียวหนึบแน่นอนนะครับผมมาที่คู่ที่ 3 นะครับผมให้ไปที่ศิลาเงินนะครับ ซ้อมมา 3 สัปดาห์ที่แล้วนะครับซ้อมที่พัทลุงนะร่างกายเยี่ยมฟิตสมบูรณ์มวยฝีมือครบเครื่องนะครับสาดแข้งต่อยหมัดขวางหน้าเสียบยัดไส้แรงนะครับใครนะครับที่ต้องการเข้ากลุ่มมวยหู 15 เซียนนะครับหรือติดไปนวมกับเราวันนี้นะครับ สามารถกดเข้ามาดูที่หน้าโปรไฟล์กันได้เลยนะครับ